วันศุกร์ที่ 14 พฤศจิกายน 2568 เวลา 11 นาฬิกา ตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้ว นำกำลังชุดพิสูจน์หลักฐาน ลงพื้นที่ตรวจสอบแนวชายแดนไทยกัมพูชา หลังเกิดเหตุยิงปะทะเมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายนที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ตรวจสอบบังเกอร์ที่ได้รับความเสียหายอย่างละเอียด ทั้งร่องรอยกระสุน ทิศทางการยิง และตำแหน่งจุดตกของกระสุน เพื่อนำข้อมูลเชิงวิทยาศาสตร์ ไปประกอบการวิเคราะห์ภาพรวมด้านความมั่นคง ย้ำความโปร่งใส ตรวจสอบได้ และอ้างอิงได้จริง ตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้วยืนยันว่า ยังคงบูรณาการร่วมกับฝ่ายทหาร และหน่วยงานความมั่นคง เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อย และคุ้มครองความปลอดภัยของประชาชนในพื้นที่ชายแดน ต่อมาเวลา 13 นาฬิกา คณะผู้สังเกตการณ์อาเซียนจำนวน 10 นาย เดินทางลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาอย่างใกล้ชิด ประกอบด้วยผู้แทนจากไทย มาเลเซีย อินโดนีเซีย และฟิลิปปินส์ คณะผู้สังเกตการณ์อาเซียนเดินทางถึงจุดตรวจโคกสูงที่ 34 รับฟังบรรยายสรุปเหตุปะทะ การตอบโต้ของฝ่ายไทย และมาตรการป้องปรามที่กำลังดำเนินอยู่ ภายหลังการบรรยาย ผู้สังเกตการณ์ได้เข้าตรวจสอบบังเกอร์ที่ถูกยิง ร่วมกับทีมพิสูจน์หลักฐาน เก็บข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ เพื่อยืนยันข้อเท็จจริงทุกมิติ ก่อนนำไปจัดทำรายงานวิเคราะห์สถานการณ์อย่างเป็นกลางและโปร่งใสที่สุด คณะยังได้พบปะประชาชนบ้านหนองหญ้าแก้ว รับฟังผลกระทบจากเสียงปืน ความไม่มั่นใจในการใช้ชีวิต และความกังวลด้านความปลอดภัยของครอบครัว การลงพื้นที่ของคณะผู้สังเกตการณ์อาเซียนครั้งนี้ มีเป้าหมายเพื่อประเมินสถานการณ์จากข้อมูลภาคสนาม หลักฐานเชิงประจักษ์ และเสียงของประชาชน เพื่อสร้างความเชื่อมั่นว่า ไทยยังคงดูแลความปลอดภัยของพื้นที่ชายแดนอย่างต่อเนื่องและเข้มแข็ง